ลัดเลาะวังหินนะครับ FC กลับจากศาลแขวงพระนคร เหนือนะครับ เมื่อเช้าคดีเยอะมากนะครับที่ศาล เพิ่งจะเสร็จแล้วก็มาอัพบุ๊ก ธนาคารกรุงเทพที่แยกเสนานิคม ซอยเสนานิคมนะครับ ก็ กำลังมุ่งหน้าไป ที่ ย่านรามคำแหงนะครับ ตรงนี้เป็นถนน ลาดพร้าววังหินนะครับ FC รถค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วง ใกล้เที่ยงนะครับ 5 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็รถเยอะนะครับเส้นนี้ ถนนหนทางแรกๆก็ไม่ดีทีนี้ก็ทำดีนะครับ เทพื้นคอนกรีตตีเส้นสวยงาม ปีที่เคยมาทำงานที่นี่นะ ย่านนี้ถนนยังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ถนนหนทางตีเส้นดีมาก ก็ ตรงนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว เยาวราชก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ หมูแดงหมูกรอบอร่อยนะย่านนี้นะครับ เคยซื้อประจำนะครับ เนี่ยขวามือตรงแบงก์กรุงศรีก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเยาวราชนะครับต้มยำ เกี๊ยวบะหมี่อร่อยมากนะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ ถุงหนึ่งชามหนึ่งก็70-80เป็นร้อยก็มีนะครับ ก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับ อร่อยเกี๊ยวอร่อย นี่คือย่านวังหินลาดพร้าววังหินนะครับ ก็รถก็เยอะเห็นไหมครับ FC ก็ได้ทำคลิป FC รับชมในช่องนะครับ หลังจากกลับจากศาลนะครับ ก็จากที่เคยคุยไว้ในช่องนะวันไหนที่ นี่คือวัด กมลาวาสนะครับ วัดสิริ กมลาวาสนะครับ ตรง สิริ กมลาอ่านว่ากมลาวาสใช่ไหมครับ ตรงวังหินเขตลาดพร้าว สวยงามนะ เดี๋ยว ต้องตรงไปนะ เดี๋ยวตรงนี้แยกอ่ะ มันจะมีสี่แยกขวามือเนี่ย มันจะรถตรงไป แต่ถ้าเห็นไหมมีเลี้ยวขวา ถ้าเราไม่มาเราไปไม่ได้ ต้องตัดแบบนี้นะครับพี่ซีไม่งั้นก็ไปไม่ได้นะ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ตัวนี้มีบีควิกด้วยนะบีควิกลาดพร้าววังหิน ปั๊มก็เรียงรายเป็น เยอะนะปั๊มย่านนี้นะครับปั๊มน้ำมัน จะมีปั๊มปตทปั๊มหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับพี่ซีปั๊มใหญ่ ปั๊มปตทแล้วก็ รถก็ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะ ย่านลาดพร้าววังหินนะครับ FC นะครับรถจอด ห้างร้าน ทำไมช้าจัง เลนนี้ คือจะตัดไปถนนรัชดาภิเษก นะครับ FC จะตัดไปถนนรัชดาภิเษกมันเลย เอ้ารถ ambulance มีอะไรตำรวจชน น่าจะมี ก่อเหตุ FC น่าจะมีเหตุร้ายนะครับ FC นะครับ มีรถ ambulance ปกติจะไม่มีรถจอดแบบนี้ฉุกเฉินเยอะ นี่นะครับ FC มี กู้ภัยอาสากับปอเต็กตึงด้วย โอ้ น่าจะชนกันนะครับ FC ชนกัน ในระนาดเลยนะครับ ขี่หามขึ้น รถนะครับ การขับรถก็ต้องระวัง FC กู้ภัยวิ่งมาเต็มเลย เราตรงไปนะครับ เราต้องให้หลบกู้ภัยนะครับ กู้ภัยวิ่งมารับ นะครับผู้ประสบ อุบัติเหตุนะครับ FC ผู้ประสบภัย เนี่ยย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่ ขายอาหารนะครับร้านอาหารเยอะมากนะครับมีทุเรียนด้วยนะ ย่านนี้นะครับร่มรื่นนะครับ ฝั่งซ้ายมีทุเรียนขายร้านหนึ่งนะครับเต็มเลยหมอนทอง ครับแล้วก็ จะมีร้านขายของโชห่วยร้านค้า เต็มไปหมดเลยนะตรงนี้นะครับ สี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นไปรษณีย์ที่อยู่ ย่านนี้วังหินนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยมาจะเป็นร้านทุเรียนนะครับสี่ พี่แอดบอกว่าทุเรียนเยอะ ซ้ายมือนะครับ เจอรถเลี้ยวซ้ายอีกแล้วนะ ทำไมร้านทุเรียนปิด ปกติจะมีร้านทุเรียนตรงนี้ร้านหนึ่งสี่วันนี้ปิด หรือว่ายังไม่ถึงอ๋อตรงนี้ FC ที่นี่ร้านทุเรียน ว่ามี30นะครับแยก30นะ ถ้าใครจะมาซื้อทุเรียนเกรด A ลาดพร้าววังหินแยก30นะครับ ตรงนี้จะมีทุเรียน แล้วก็ หัวโค้งนี้ก็จะเป็น โค้งที่ไปซอยภาวนาตรงวัดลาดพร้าวนะครับ อยู่ตรงนี้สิ ก็เดี๋ยวแอดก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง โรงพยาบาลเปาโลแล้วก็ไปตัดเข้าเลียบด่วน ไปทางลาดพร้าวนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ รถก็ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันช่วง สายๆแล้วนะครับเราจะชิดเลน นี้นะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งช้ามากเขาขาไม่ดี เราวิ่งยาวไปนะครับ เลนซ้ายจะมีรถจอดเราวิ่งชิดซ้ายไม่ได้ ไม่ใช่ชนเฉียวเอา แล้วเราก็ต้องมา ออกมากลางๆหน่อย ซ้ายก็จะเป็นรถจอดรถซาเล้งรถอะไรมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ตัดไปนี้ก็จะ ถนนซอยโชคชัย4แล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ลาดพร้าววังหินตัดโชคชัย4รถไฟฟ้ามาทำซ่อมบำรุงไฟฟ้าเห็นไหมครับ เขตลดความเร็วเขตโรงเรียนสิ ตรงนี้นะครับ เนี่ยร้านอาหารเยอะแยะเลยกลางคืนก็จะมีคนมานั่งทาน ถ้าบรรยากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะครึกครื้นนะครับแต่หน้าฝนเงียบเหงาหน่อย ก็จบคลิป นะครับ ที่2ของวันนี้นะครับก็ฝาก FC เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ดูคลิปให้ด้วยนะครับถ้ายังไม่ กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ